อันนี้5 เมตรนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่จาก ชาวบ้านจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชมการทำธนูนะครับจาก ภูมิปัญญาโบราณจริงๆเลยครับเชิญฮะเชิญครับเชิญไปเชิญในทรงครับผม ตอนนี้เราอยู่คุณทรงนะครับซึ่งเป็นช่างฝีมือในการทำธนูนะฮะงดงามแล้วก็เหมือนจริงมากทีเดียวนะฮะ อยากถามคุณทรงว่าวิธีเลือกไม้
ถ้าจะทำให้เหมือนจริง ๆ ต้องเรียกไม้ตัวเนี้ยนะ
ครับผม
ตัวเนี้ยให้มันกุ่งมาข้างหน้าเลยให้ไม้ตัวนี้ให้มันแดนมันมีอยู่ตัวหนึ่งสวยๆม
อ๋อ ครับ
ีคือไม้ตัวเนี้ยเราต้องการให้มันแอ่นเข้าในนะครับ มันถึงจะสวยเหมือนของเขาในโทรทัศน์เลย
ครับผม
ทีนี้อย่างที่เขาเล่นกันเนี่ยตัวเนี้ยถ้าพูดว่าตัวเนี้ยนะตัวเนี้ยถ้ามันแอ่นเข้ามานี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เวลาเราโค้งไปตัวนี้มันจะเด้งเข้ามาในเนี่ยมันจะกุ่งออกนอกแล้วที่นี่มันจะกุ่งจะปลายหน่อยเดียวใช่ไหมฮะ
อ๋อ ฮะฮะ
ทีนี้ไม้เรามันตรงทีนี้เรากุ่งแล้วเนี่ยมันก็เลย ไม่สวยทีนี้ถ้าเราจะทำอย่างนั้นเราต้องพยายามไปหาไม้ที่เนี่ยสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย
ให้งอหน่อย
ให้มันงอหน่อยๆ ทีนี้พอมันงอหน่อยๆปุ๊บทีนี้เราปาดตัวนี้ไปนะครับ
ๆครับ
พอเราปาดตัวนี้ไปปั๊บเราปาดตัวนี้มาปุ๊บจุดอีมุ่งนี่มันจะแอ่นได้สวยเลยครับ
จับพอดีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ จับพอดีอย่างนี้
เนี่ยตัวนี้มันจะแอ่นได้สวยเลยครับทีนี้ผมคิดว่ามันทำมากแล้วก็จะไปคิดเอาทีละอันมันก็เสียเวลาอีก
ฮะฮะ ก็วิธีการก็เหลานะฮะเหลา
ครับวิธีการก็มีไม่ยากสมมติตรงไม้อย่างนี้ง่ายง่ายกว่าอย่างนี้นะ
ลอง ครับผม
เราวางระยะตัวนี้กึ่งกลางเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
พอว่ากึ่งกลางก็เราปาดตัวนี้เลยทีนี้พยายามปาดให้มันเสมอกันก่อนปลายนี่อ่อนไม่เป็นไรนะ
ครับ
ที่ช่วงนี้พอเสมอกันปั๊บบอกเข้านะปั๊บเราก็มาค่อยดัดตัวนี้ให้มันเสมอกัน แต่ตามหลักแท้ๆเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยนะ มันไม่งอถึงขนาดนี้หรอก
ครับ
นะ มันจะสวยกว่านี้ทีนี้คือผมคิดว่าการยิงเนี่ยนะไม่เหมือนที่คนที่เขาชำนาญใช่ไหมทีนี้นักเรียนทุกคนยิงบางทีตึงจัดนี่มันอาจจะพลาดไปได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างนี้เราดึงได้เต็มที่เลย
ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อเราดึงได้เต็มที่มาเต็มที่มันก็จะไม่ผิดพลาดแล้วมันจะไม่หัก อย่างนั้นมันต้องพยายามทำให้ได้สวยจริงๆและตัวหนึ่งจริงๆ
อันนี้ท่านทำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะ
อะไรครับ
เคยทำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก่อนที่จะทำเขาเนี่ย
ไอ้
ธนูเนี่ย
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กกันแล้ว
เหรอเคยทำเด็กๆเลยใช่ไหมแต่ไม่เคยทำจำหน่ายใช่ไหม
เด็กไปหายิงกบยิงนกกันนั่นนะ
ไม่เคยทำจำหน่าย
ครับไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยครับเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่อาจารย์มาให้เนี่ยนะ
ครับผม
ตั้งแต่รุ่นผมเป็นเด็กมาผมก็ทำกันอยู่ที่บ้านเก่าผมนั่นนะ
เหรอ
ไปหายิงกบยิงอะไรกันยิงนกยิงนกได้ทั้งนั้นเนี่ย
ความแม่นยำเป็นไงฮะ
แต่การ ความแม่นยำนี้ต้องใช้ลูกยาวนะครับ ลูกนี้มันต้องยาวแล้วมันก็ต้องมีนั่นตัวนี้อีก
อ๋อเหรอฮะ
จะมีหัวลูกศรตัวนี้อีกนะครับทีนี้พอเราพาดตัวนี้ไปปุ๊บมันจะไม่เบี่ยงไหวไปไหนเลย
ครับนี่จะทำให้ผมบอกเอาหัวลูกศรอะไรเนี่ยทำไหมทำไหม
ฮะ ไอ้ไหนเนี่ย
หัวลูกศรต้องทำไหม
อันนี้ไม่ต้องทำแล้วครับคือว่าเรายิงปล่อยยิงปล่อยยิงปล่อยเลย
เหรอ อ่าอ่าอ่า
คืออีตัวนั้นเนี่ยสำหรับยิงให้มันเที่ยงนะครับ
อ๋ออ๋อ
ยิงให้มันเที่ยงและยิงให้มันแม่นนะครับคือมันจะไม่แกว่งใช่ไหมถ้ามันมีตัวนั้นแล้วมันจะไม่แหย่ง
ครับ ครับ อ่า
มันจะไม่แกว่งไปไหนเลยเพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นคล้ายๆคล้ายๆลูกศรนี่แหละแต่คล้ายๆกับไม้อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
จะทำมันดูคือว่าวิธีทำมันมีหลายแบบนะครับแต่อย่างนี้คือเราไปซ้อมรบกันอย่างที่เขาทำกันในหนังผมก็เห็นใช่ไหมฮะ เรื่องอะไรนะเนี่ยเราทำของเราแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม ครับ
เนี่ยเป็นแบบนี้แหละพอเข้าไปแล้วมันจะอยู่แบบนี้เลยครับเนี่ยทีนี้เราผ่าตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะเราผ่าตัวนี้ตัวนี้เสียบไปนี่ตัวนี้มันก็จะเข้าขัดตัวนี้ทีนี้เราก็ใช้ได้มาตัวทีนี้มันจะไม่ฝันเป๋ไปไหนละมันจะไปของมันตรงเปี้ยเลยสมมติว่านกนี่เรากะแต่ลูกมันต้องยาวกว่านี้
อ๋อ ตอนนี้ชาวบ้านไม่ทำกันแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ไม่ละครับไม่
ไม่ทำแล้วนะฮะ
ได้ทำแล้วครับนี่ก็ผมตั้งแต่ผมมาอยู่ ตั้งแต่ผมโตมานี่ตั้งแต่ผมมีครอบครัวมานี่ผมก็ไม่ทำให้อาจารย์เนี่ยนะเนี่ย
ครับผม
แต่เมื่อเป็นรุ่นเด็กๆรุ่นนั้น
เล่นประจำอยู่
ฮะ
เล่นประจำ
ครับเมื่อนั่นเรียนประจำหายิงกบยิงอะไรกันเนี่ย
อืมอืม
ยิงกบตามหนองตามอะไรเนี่ยนะ
ครับผม
สมมติว่านั้น กองกงกองเป่านะผมทำได้งั้นแหละ
ครับอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาไทย
ครับ
ธนูนะครับเป็นภูมิปัญญาไทยอันหนึ่งนะครับที่
สมมติ มันไม่ใช่ว่ามัน ไม่มีอันตรายนะครับเนี่ย ถึงตายได้นะแต่แข็ง
อ่าแน่นอนแน่นอน
กลางคืนเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นอาวุธอ่ะ
ครับมันเป็นอาวุธของเราเหมือนกับหน้าไม้ฮะแต่มันก็ได้ผลดีนะ
เป็นอาวุธ ครับผม ฮะ
สมมติว่าเราไปหาล่าแย้ด่าอะไรเนี่ย วุ้นแย้มันก็ไม่ไกลเนาะอย่างขนาดนี้เนาะลูกธนูเรา
ฮะฮะ
ก็ยาวบางทียิงปั๊บอย่างแย้เนี่ยนะเรายิงตัวเดียวนะตัวหลังวิ่งมาเรายืนยิงเราเลยหนูเหนือเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาทำเขาไม่ทำแบบนี้อีกเลยเขาทำแบบปืนนะเห็นไหม
ครับ
ของเขามันแน่กว่าอีนี่อีนี่เกะกะ
นี่ มันสมัยโบราณไงสมัยโบราณ
มันเป็นสมัยโบราณนะครับ
สมัยใหม่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มัน
อันนี้เป็นภูมิปัญญาอันหนึ่งของไทยนะครับที่เรานิยมทำกันเมื่
ครับครับ คือเราเห็นมา
อหลายร้อยปีที่ผ่านมานะฮะ
เขาก็เห็นมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาทำกันมานั่นแหละทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นไป
นอกจากนั้นแล้วนี่คุณทรง ยังทำปืนไล่นกด้วยใช่ไหม ปืนไล่นกหรือปืนใหญ่สมัยโบราณเนี่ย
อ๋อไอ้ตัวเนี้ยเหลือเคยทำเหมือนกัน
เคยทำด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าปืนใหญ่สมัยโบราณเขาทำกันยังไงนะฮะที่สำหรับไล่นกเป็นภูมิปัญญา
ครับ
นะฮะในการไล่นกซึ่งไม่มีอันตรายใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่มีนะฮะ
ไอ้ ตัวนี้มัน มันเป็นแต่ตัวนี้มันก็ลงทุนแต่ตามหลัก ผมไล่นกสมัยก่อนผมใช้ไม้เนี่ยนะกวาด
ครับ
กวาดกวาดแล้วกวาดทีนี้ก็ผ่าตัวนี้ทีนี้เราจับอย่างเงี้ยมันจะป๊บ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 ครับ
อ๋อมันดังเลยดังเองใช่ไหม
มันจะ
อืม
ทบกันปุ๊บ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 เลยนะไปไล่นกไม่ต้องใช้เสียง
<laughs> ครับผม
สมัยนั้นนะ ผมเข้าใจมาหลายแบบดุน
เดี๋ยวเราลองไปชม การทำปืนใหญ่ดูเนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราเรียกกันว่าปืนใหญ่ที่ทำจากไม้ไผ่นะฮะเรามาพบกับคุณทรงอยู่ขณะนี้นะครับว่าคุณทรงครับมีวิธีการทำยังไงครับ
ครับที่แรกก็ตัดไม้มาครับทีนี้เราจะเอาเนี่ยช่วงนี้นะครับนี
นี่ก่กมันใช่ไหม
มันเป็นกกไม้นะครับทีนี้เราได้ไม้มาแล้วปั๊บเราพบประมาณดูว่าเราจะเอาแค่ไหนและยาวอย่างไงนะยิ่งยาวมันก็ยิ่งดังว่ากันนี้ดีกว่า
ครับอ๋อยิ่งยาวยิ่งดังเลย
ครับทีนี้คือว่านี่เราทำเป็นตัวอย่าง ครั้งแรกว่ากันอย่างนี้ดีกว่านะ
ครับ
ทีนี้พอเราได้มาปุ๊บเราตัดไม้เกลียนเสมอแล้วเราก็ใช้เหล็กกระทุ้ง
ให้ข้อมันออก
ครับให้ข้อข้างในนี่ออกพอข้างในออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นที่เราจะ
อืม
ทำไอ้พวกนี้แก๊สลงไปนะแก๊สลงไปปุ๊บเราเจาะรูกลางตัวนี้
อ๋ออ๋อ
นะ ทีนี้เราน้ำทะลุสิครับ
ข้อนี้ทะลุไหมฮะข้อนี้ทะลุไหม ทะลุสามข้อเลยใช่ไหม
ทะลุหมดเลยสองข้อมาท้ายข้อเดียว
ครับผม
ก็เหมือนนั่นปืนนั่นแหละครับทีนี้พอนั่นพอเราเจาะรูกลางเนี่ยปุ๊บทีนี้เราแก๊สใส่ในนี้ครับวิธีเราก็ใช้ไฟจุดตัวนี้
ครับ ครับ
มันก็ดังออกเป็นเสียงออกไป
ความจริงผมได้ข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆเขาเล่นกันนะฮะแต่ไม่เคยเห็นที่ไหนทำเพิ่งมาเห็นครั้งแรกที่นี่นะครับ
ครับ ครั้งแรกเลยผมอยู่บ้านโน้นผมก็เล่นมาตั้งแต่เด็กๆกันเลยล่ะ
ซึ่ง นะฮะ
ที่ตัวเนี้ยนะ
ครับผม
จนว่าเวอร์เนี่ยผมใช้ไฟ ติดหางว่าวกันธนูเล่นอยู่บนบ้าน
เหรอฮะ อ๋อ
ที่นี่ใช้ตัวนี้เนี่ยจนพ่อแม่นี่เขาบอกว่า
แล้วแก๊ส
ครับ เราต้องเทน้ำด้วย
อ๋อ
คือเราน้ำใส่ไว้ก่อนเราแก๊สก้อนใหญ่ๆขว้างลงไปเลยเราจะได้ไวกว่า
เหรอฮะ ลองทดลองนะเมื่อกี้ได้ถ่ายทำหรือยังไม่ทราบ
ล
ลองทดลองดูนะฮะ
องดู